สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูหนูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูหนูก็จะมาสอนนักเรียน วิชา สุขศึกษาและพละศึกษานะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง วิธีการแปรงฟันนะคะ ในหน้าที่ 8 ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปหน้าที่ 8 ได้เลยค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ การแปรงฟันอย่างถูกวิธีนะคะ มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ใช้มือข้างที่ถนัดนะคะ จับด้ามแปรงสีฟัน โดยใช้นิ้วหัวแม่มือจับด้ามแปรงนะคะ ส่วนนิ้วที่เหลือทั้ง4นะคะ ให้กำด้ามแปรงไว้นะคะ เด็กๆดูนะคะ สังเกตดูที่ภาพนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะการจับด้ามแปรงสีฟันที่ถูกต้องนะคะ ต่อมาค่ะ 2 นะคะ บีบยาสีฟันใส่แปรงนะคะ และบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด 1 ครั้งค่ะ ต่อมา 3 แปรงฟันโดยวางแปรงสีฟันให้ขนแปรงนะคะ ชี้ไปด้านเหงือกและคอฟันค่ะ เอียงขนแปรงเล็กน้อยนะคะ เด็กๆดูภาพนะคะ ลักษณะการวางแปรงสีฟันนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ต่อมานะคะ 4 ค่ะ ขยับขนแปรงไปมาสั้นๆนะคะ ในแนวหน้าหรือหลังนะคะ 4-5 ครั้ง แล้วปัดขนแปรงลงล่าง เมื่อเราแปรงฟันบนนะคะ และปัดขนแปรงขึ้นบนเมื่อแปรงฟันล่างค่ะ คุณครูก็มีภาพให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปรงฟันด้านบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพแปรงฟันด้านล่างนะคะ 5 นะคะ ฟันด้านบดเคี้ยวให้วางแปรงนะคะ บนหน้าตัดฟันนะคะ แล้วถูไปมาในแนวนอนค่ะ ต่อมาค่ะ การแปรงฟันที่ดีนะคะ จะต้องแปรงต่อเนื่องกัน ไปจนครบทุกซี่นะคะ และทุกด้านอย่างทั่วถึงนะคะ โดยใช้เวลาในการแปรงฟันให้นานพอสมควร เพื่อให้ฟันของเราสะอาดค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ สุขศึกษาและพละศึกษาไปหน้าที่ 7 ได้เลยค่ะ ตอบคำถามนะคะ ข้อที่ 1 ฟันของเรามีหน้าที่อะไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ฟันของเรานะคะก็จะมีหน้าที่บดเคี้ยวอาหารค่ะ นักเรียนเขียนเติมคำได้เลยค่ะ ต่อมาเรามาดูกันในข้อที่ 2 ค่ะ เราควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ วันละ 2 ครั้งค่ะ ต่อมาเรามาดูกันข้อที่ 3 นะคะ ถ้าเราไม่แปรงฟันนะคะ จะเกิดผลเสียอย่างไรคะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ถ้าเราไม่แปรงฟันนะคะ ก็จะเกิดผลเสียคือทำให้ฟันผุและมีกลิ่นปากนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเขียนเติมคำให้เรียบร้อยนะคะ แต่อย่าลืม นักเรียนจะต้องเขียนให้สวยและเรียบร้อยด้วยค่ะ ต่อมาเรามาสรุปความรู้กันค่ะ ขั้นตอนนะคะ การแปรงฟันก็จะมี 5 ขั้นตอนหลักๆเลยนะคะ ได้แก่ การจับด้ามแปรงสีฟันด้วยวิธีที่ถูกต้องนะคะ การบีบยาสีฟันใส่แปรงนะคะ การบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด และการแปรงฟันให้ถูกวิธีจนครบทุกซี่นะคะ และทุกด้านอย่างทั่วถึง โดยใช้เวลานานพอสมควรนะคะ โดยวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีนะคะ ต้องขยับขนแปรงไปมาสั้นๆ ในแนวหน้าหลัง 4-5 ครั้งนะคะ แปรงฟันบนให้ปัดลง ฟันล่างให้ปัดขึ้นนะคะ ฟันด้านบดเคี้ยวให้ถูไปมาในแนวนอน เสร็จแล้วให้แปรงลิ้นให้สะอาดด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ